สวัสดีครับวันนี้ผมครับกับ JAME NORIP ครับในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดโลก zombie apocalypse ของเราอีกครั้งครับก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับเอ่อการเอาชีวิตรอดที่บัดซบจริงๆเลยนะครับผมก็คือเราติดเชื้อแล้วตอนนี้ แถมอาหารและน้ำก็เหลือน้อยลงเรื่อยๆนะครับผม ใช่เหลือน้อยลงเรื่อยๆ ขยะก็เยอะเหมือนเดิมนะครับผมอืม อันนี้ก็เทปนะ อันนี้มาทำอะไรวะ คืออันนี้ผมยังไม่รู้จุดประสงค์ของการใช้งานของมันนะครับ ฉะนั้นก็ยังไม่รู้เหมือนเดิม โอเค วิ่ง คือเราต้องรีบวิ่งนะครับผมตอนนี้เออเราต้องไปหาน้ำมานะ แล้วเราก็ห้ามตกสูงกันไปด้วยแล้วขาหัก เออชีวิตมันอันทดมาก กินน้ำไม่พอกินน้ำไม่พอ คือเวลากินน้ำเราก็ต้องมองนะ ไม่งั้นเดี๋ยวตายฟรีครับไม่งั้นเดี๋ยวตายฟรีโอเคไปดีกว่าเรา ไม่อยากสู้ถ้าไม่จำเป็นนะซอมบี้น่ะ คือคนก็เห็นสภาพมาแล้วตอนสู้เป็นไงอือหือเละดีรออะไรล่ะ มันเละจริงๆมันเละมากเลย ซัดน้ำต่อ ทิ้งของที่ไม่จำเป็นนะครับผม ทิ้งอะไรอีกวะ คือตอนนั้นทุกอย่างมันจำเป็นมาละอาวุธในตัวเนี่ย เดี๋ยวเราเรียกโจรก่อน ฮัลโหลโจรทางนี้เว้ย โอเค โจรมันจะไม่ลงน้ำนะฉะนั้น ตีฟรี คือผมต้องการเคลียร์อาวุธไง ใช้อาวุธที่มันแบบใกล้พังให้มันพังไปก่อนอะแล้วเราก็ค่อย ค่อยเก็บเกาะมา คือเอาจริงอะเราไม่จำเป็นต้องฆ่าโจรนะโอ้โหหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ไม่เข้าฮะไม่เข้าเราจะไม่เข้าหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะเราจะไม่พาตีนไปหาเออ ชาวบ้านนะนะ คือ mod เนี้ย Iron Golem มันก็ฆ่าซอมบี้นะแต่ว่า แต่ว่าแบบ มันไม่โหดเท่าตัวเกมหลักอะ Iron Golem อะ mod เนี้ย ผมกล้าพูดเลย แต่ก็ต้องเข้าอะไปเก็บพวกมันฝรั่งแครอทนะ ขอโทษนะซอมบี้เอ้ยขอโทษนะ เอ็น พี ซี แต่ฉันต้องขโมยของ เราจะทิ้งซีดนะฮะแต่จะเก็บไปข้าวนะ รีบหนีเร็ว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  เอออ้าว pickaxe ไม่ได้มาหรอวะ อ้าวไม่มี pickaxe เหรอ โอเวแล้ว ขุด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  เอาดี เดี๋ยวเราต้องเข้าบ้านเข้าบ้านใช่ เข้าบ้านที่มันมีเอ่อเตาเผาเหล็กนะ โอ้โหน่ากลัวจัด What โอ้ย คือมือมันคือมือลั่นมากมือลั่นมากสุดๆเลย อืม ทำไมพี่แอรอนเขามองเราแปลกๆวะทุกคน อย่าบอกนะว่าผมจะโดนพี่แกเล่นอ่ะ ใช่ไหม ไม่เอานะพี่อย่าเพิ่งเล่นผม ผมยังไม่อยากตาย Pickaxe ซอมบี้มาละซอมบี้มาละ เก็บไปก่อนเก็บก่อน เดี๋ยวเออพิกัดเราบ้านเราคือเท่าไหร่นะสามร้อยใช่ไหม ใช่ใช่เราจะกลับบ้านกันทั้งวันนี้ พอละผจญภัย สามร้อยแล้วก็เท่าไหร่วะ เรียบร้อยฮะ คือบอกเลยว่าต่อให้ตายก็ไม่มีประโยชน์ฮะไอ้นี่ โอ้ยอาหารหมดแล้วเว้ย คือบอกเลยว่าติดเชื้อนี่เป็นอะไรที่ผมเกลียดมากๆฮะในมอดนี้นะ นอน คือแบบ คือมันแบบมันแย่มาก โอเคครูต่อ คือไอ้นี่ที่ผมต้องเอากลับไปเพราะเอาไปทำเออเตาหลอมเหล็กกันนะ ซึ่งเออไอ้มอดนี้มันก็ว่าจะไปเล่นนอกรอบเหมือนเดิมแล้วผม แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาเล่นนอกรอบเท่าไหร่นะ ไม่แทบไม่มีเวลาเล่นนอกรอบเลยครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะเล่นแบบเล่นคนเดียวมากกว่าอืม แบบเล่นนอนแคสมากกว่าไอ้ zombie apocalypse อะ ยกเว้นของเวทมนต์นะที่ผมจะเล่นกับคุณบอนนี่นอกรอบนะ โอเคกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน สามร้อยเจ็ดห้า ลบสามร้อยกับเจ็ดสิบห้านะครับผม แต่ก็ต้องไปหาของนะ เฮ้ย อุ้ยมันก็ มันก็เร็วเกิน กูละคนแรกไม่อยู่ โอ้ มันจะเล่นเราให้ได้เลยฮะพวกนี้ อืม ต้องเดินทางกลับไปตั้งสามร้อยอ่ะกับเจ็ดสิบห้า ทิ้งของไม่จำเป็นเลยฮะ อันไหนแก้พังนี่ทิ้งไปเลย What ฮะ How อย่ามาตามตู้ ตอนนี้ผมกำลังหาทางกลับบ้านอยู่ คือมันเอาชีวิตรอดลำบากเหมือนกันนะ ซอมบี้อ่ะ ไอ้พวกนี้แบบมันโหดเกิน แต่ว่ายัง ยังยังดีกว่ามาจาว่านะ จาว่านี่ผมไม่เห็นละ หน้าตายตั้งแต่วันแรกมากเลยจาว่า ทิ้ง อืม เดี๋ยวผมคัดของก่อน ประมาณนี้ เอ้ยเดี๋ยวผมก็เห็น pickaxe ตัวเองแล้วนี่หว่า ตายห่าละ ไปแล้วโว้ย รอดละ ใครก็สู้กูไม่ได้จะมานี้มันถึงการหนีนะ โอเคเราต้องไปทางนั้นแหละ ตราบใดที่ข้างหน้าและข้างหลังมันยังรถก็คือเราไปถูกทางนะฮะ จะถึงบ้านช้าหรือไวก็ขึ้นอยู่กับตัวเราแล้วจะมาแน่บอกเลย ซึ่งดูจากสภาพแล้วก็ นานอ่ะ ใช่เป็นการเดินทางกลับบ้านที่นานมาก คือเอาจริงผมสคริปต์ได้นะแต่ว่า อยากให้ทุกคนได้เห็นถึงความทรมานไงล่ะ ความทรมานอ่ะรู้จักป่ะความทรมานอ่ะ ดูผมเดินทางกลับบ้านเหงาๆไปสิดูเลย <laughs> เสียงหัวเราะอันชั่วร้าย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  ทำไมมันลดแต่ข้างหลังข้างหน้ามาหรือเปล่าเพิ่งเห็น ไม่ได้สังเกตเลย ข้างหลังมันเจ็ดสิบข้างหน้ามันสามร้อยอ่ะ สามร้อยกว่า ถ้าจำไม่ผิดอะนะ แต่ถ้าจำผิดก็ จี จี ผมบอกเลย จี จี easy เลยครับพี่น้องจังหวะนี้ ก็หวังว่าจะเจอบ้านเราเร็วๆนะ ถ้าเป็นป่าขาวว่าใช่เลยบ้านเราแน่ๆแต่ถ้าไม่ใช่ป่าขาวนี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ต้องรถข้างหน้าให้เร็วกว่าข้างหลังนะ เพื่อจะได้ไปถูกว่าบ้านตรงไหน คือ เอ็น พี ซี มอดเนี้ยมันก็สำคัญนะแต่แบบ เลี้ยงชีวิตมันยากมากพวก เอ็น พี ซี อ่ะ คือการที่จะถนอมชีวิต เอ็น พี ซี ไว้นี่คือเป็นเรื่องยากนะมอดนี้เนี่ยบอกเลย โอเคถึงบ้านละ ถึงบ้านแล้วก็ใช่ว่าจะปลอดภัย โหเยอะแท้ ทางไหนวะ ข้างหลังไม่ตรง ชิบหายละ กูมาถูกจริงปะเนี่ย ถูกถูกถูก ทางนี้แหละ วัด อะไรวะ อะไรวะตะกี้นี้ What the fuck เจอแล้วว้าวกลับมาถึงบ้านแล้วทุกคน ฉันยังไม่ตายฉันยังมีลมหายใจ เนี่ยมาตายตอนเปิดประตูบ้านอะฮานะบอกเลย กลับมาแล้วจ้า <laughs> บ้านรอรักรออยู่ โอ้ โอ้ยไม่ตายผมยังไม่ตายทุกคน ดีใจกับผมน้ำนี้ เออ คือผมบอกเลยว่า โชคดีที่ซอมบี้มันไม่เกิดแถวนี้นะ คือมันเกิดอะแต่ว่าไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมันไม่เกิดในป่านี้นะโอ้คือที่อื่นนี่แบบ เต็มเมียเลยป่าขาวนี่ถือว่าเป็นที่ที่แบบสงบมากเลยสำหรับผมอะ แทบไม่เจอซอมบี้เลย หรือว่าเป็นเพราะไมโอมวะทุกคน มีสิทธิ์ปะ ถ้ามีสิทธิ์ก็นี่นี่ ให้ได้แบบพักหอมปากหอมคอบ้างไม่ใช่เออาร์แล้วจะฆ่ากันให้ตายอย่างเดียวเลย แครอทก็ต้องปลูกเยอะๆก็หวังว่าไอ้ ไอ้เนี่ย อะไรวะ กล่องแถวบ้านผมเนี่ยมันจะ drop ยาปฏิชีวนะให้นะยายาต้านไวรัสอะ ไม่งั้นนี่คือใช้ชีวิตยากมากเลย หลอดอาหารหลอดนู่นหลอดนี่ลดเร็วมาก ของเก็บก่อนใช่สิ่งแรกควรทำคือของเก็บ เอออะไรต่อเป๊ปซี่ อันนี้อันนี้อันนี้ คือเอาชีวิตรอดยาก ยากเกินไปแต่ก็แต่ก็ถือว่าคุ้มนะ เดินทางครั้งนี้ถือว่าคุ้มคุ้มคุ้มอยู่ ได้เตาเผามาเพิ่มเยอะเลย แล้วเราก็คราฟ ไม้ให้กลายเป็นไอ้นี่หมดเลย เออคราฟไม้กลายเป็นไม้แพงหมด ไม้อัดเราจะได้ทำกล่องเยอะๆทำกล่องแปดกล่อง คือตอนแรกเราแบบยังไม่ไหวเว้ยการแบบไปเจอซอมบี้ซัดนัวๆก็คิดว่าขโมยมันใส่ได้เราก็เนาะ ผมคิดว่ามันเป็นแบบ เรียบร้อย ขอโทษอืม เลยอัดไมค์เลยอัดไมค์ โอ้ยโยนลงพื้นเนี่ย คือผมก็แตะโดนนะ แต่ก็ไม่รู้ว่า โอเค เอาที่สบายใจเลย คาราคาซังแล้ว เดี๋ยวขอคัดของแป๊บ คือเราก็มีกระสุนปืนพอสมควรนั่นแหละแต่ว่าผมก็ไม่อยากใช้อ่ะ เข้าใจไหม เพราะว่าอะไรเหรอเพราะว่าผมอยากประหยัดของ ของทุกอย่างมันจำเป็นนะมอดเนี่ย อาหงอาหารนี่ก็แบบต้องเก็บไอ้ย ลืมเก็บกระสุนปืนจุดห้าศูนย์เนาะ อืมอันนี้มา อาจจะกัดจัดของไม่เรียบร้อยเท่าไหร่แต่ว่า มันดูดีแน่ เออคือตอนนี้แบบ พยายามทำไม่ให้ทุกคนมึนหัวนะ ขอโทษสำหรับคนที่แบบมึนหัวเวลาดูผมเล่นนะ จะตาย รีบซัดน้ำแบบ คือเอาจริงๆอ่ะ ผมก็อยากทำเป็นร้อยวันนะแต่ว่าคอมผมนั้นพังแล้วแล้วผมไม่สามารถอัดเกมเยอะๆได้นะ อืมก็แบบ ถ้าร้อยวันมันจะดีกว่าไง ใช่ไหมสำหรับทุกคนแบบสำหรับทุกคนทุกคนคิดว่าทำร้อยวันมันดีกว่าอยู่แล้ว แต่คือผมทำไม่ได้ ทำได้ทำไปนานแล้ว เดี๋ยวผมปักไฟก่อน อ๋อมันเป็นร้อยมันเป็นร้อยสี่ห้ามันเป็นร้อยเจ็ดห้าเองเลย ไอเราเข้าใจผิดว่าสามร้อย ลืมพิกัดบ้านตัวเองอ่ะ คิดดู ระเบิดแก๊ส กระสุนเก้ามม พั่ว เยี่ยมพั่ว เราย้ายปืนแบบ เอาจริงเก้ามมนี่เราก็ ก็น่าจะมีปืนมาแล้วใช่ไหม อย่างนี้ป่ะ ยังไม่มีปืนชิบหายแล้ว คือบางทีอะผมไม่รู้ไงไอ้พวกนั้นมันใช้จุดสี่ห้าเรามีจุดสี่ห้าแล้ว จุด จุดสี่ห้าไม่เกี่ยวเจ็ดจุดหกเจ็ดจุดเก้าแล้วก็ ห้าจุดห้าหกนะ ก็คือพวกเรามีปืนแล้วอะแต่ว่าเรายังขาดกระสุนกระสุนห้าจุดห้าหกก็มีแล้ว อืมอันนี้ไม่รู้ใช้กระสุนอะไรนะมันไม่ได้บอกอะ อืม เก้ามมสองกล่อง แคลบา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  อาร์ พี จี ของดีที่ชาติต้องการนะฮะ คือบางทีอะมือผมมันก็ชอบพลาดไปปิดไมค์ไปโคตรเซ็งเลย เราอยู่บ้านมาก่อน อืม เอาของมากินแป๊บ มา บรรเทาชีวิต คือบอกเลยว่ายิ่งติดเชื้อนานอาหารกับน้ำยิ่งลดไวนะมอดนี้ คือเหมือนบังคับให้เราตายแหละ แต่ผมไม่ยอมไงใครจะไปยอมตายล่ะใช่ไหม ไม่มีใครยอมตายทั้งนั้นแหละจะบอกไว้ให้ อืม เช้าอันสดใส ไปละ ไปเอาอาวุธกันดีกว่า คือผมบอกเลยว่าถ้าลงเหมืองเนี่ยก็คง ลงเองดีกว่า แล้วนี่สำคัญนะแถวนี้แย่มากแค่เรื่องเดียวแล้วก็คือแบบ ผู้รอดชีวิตไม่เกิดนะ อืมถึงมันจะอันนี้แต่ว่ามันก็ไม่มีผู้รอดชีวิตมาเกิดให้เรานะ จอบ <laughs> กระสุนนี่ไงจุดสี่ห้ามาละ ปืนมาไหม อาร์ พี จี มาอีกกระบอก โอ้ยนอคนเรา เล็งได้ด้วยแต่ไม่ยิงนะไม่ยิง โล่กระจอบครับผมเราเป็น ชาวนา ไปเว้ย อ๋ออันนี้กินอันนี้อาหารกระป๋องนะอาหารกระป๋อง ไม่ใช่น้ำ ไม่ใช่น้ำกระป๋อง แต่ไงก็ต้องหายาให้ได้อะแต่หาไม่ได้ยาแย่มาก ห้ามเกิด จุดห้าศูนย์เนี้ย อะไรวะ คือเอาจริงๆอ่ะมอดนี้ก็หนุกนะเดี๋ยว ผมค่อยทำแจกไอ้ตัวที่ ได้แล้วโว้ยหมวกกันน็อก โอ้โหหลอด ตายไปนิดนึง โอเคเข้าบ้านก่อน หมูโง่ แครอทโตแล้ว กลับมาดูกันว่าเรามีกระสุนอะไรมาบ้าง อาร์ พี จี อีกกระบอก จุดสี่ห้า จุดห้าศูนย์ ก็แบบไม่รู้เอามาทำไมจุดห้าศูนย์อะยังไม่มีปืนเลยมันมาแล้วน่ะ ไอ้นี่เก็บนี่เสื้อผ้าเก็บอีกตู้หนึ่ง อาหารเก็บตู้บน น้ำไปกินหน้าบ้าน วัวเหรอ เลี้ยงวัวในบ้านก็ดีนะ ตอนนี้เรามีที่หาสะพายอยู่สองสามที่นะ คือบอกตามตรงเลยว่าถ้าผมเอาชีวิตรอดแล้ววันนี้ผมไม่ไปไหนตรงนี้หรอก อยู่ตรงนี้สบาย สบายจริง เนื้อกระป๋อง อันนี้น่าจะน้ำ สองที่ติดเลยอะแต่มันต้องไวนะตรงเนี้ย อืม ต้องไว ตอนนี้ต้องกินน้ำกินท่าก่อน วัดหลอดน้ำหาย ตกกระจายหมด อืม อืม ซัดน้ำไปเยอะๆ เก็บของ โอเค เราจะไปเอาของตรงนู้นกัน แต่บอกเลยโคตรอันตราย อันตรายจริงๆนะ ยอมเอาปืนไปอะบอกเลย ต้องไวนะฮะ ต้องไวนะ จำไว้ตรงนี้ ปาดเหงื่อเลย ไม่ไวจริงนี่โดนซอมบี้ตบตายหมดนะ ผมบอกเลย อืม เรียบร้อย คือที่ผมเงียบนี่ไม่ต้องคิดอะไรนะตั้งใจเล่น ไม่อยากตาย เอ็ม สี่ กระบอกอ๋อดีมาก เวละเวละเวละหนี หาเอ้ยนี่แหละผมเกลียดการติดเชื้ออย่างนี้แหละ บอกเลยถ้าไม่มีปืนนี่ตายดับนอนดับแนวฮะอยู่ในนั้นแหละ สี่นัด โอ้ย คือบอกเลยว่าถ้าตะกี้นี้ไม่มีปืนผมตายนะฮะ คือถ้ามีปืนนี่ตายอ่ะ ตายจริงๆอ่ะ ขวดน้ำเปล่า คือแบบเงียบกริบอะผมตอนเนี้ย เสียวไง โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย ขอโทษครับสำหรับคำหยาบ เกินไปละเกินไปละ ได้แล้วโว้ย ได้แล้ว เออ ไม่ตายแล้ว โคตรดีใจเลย ตอนแรกก็ดีใจนะที่ซอมบี้ไม่เกิดแถวบ้านตอนนี้ไม่ตอนนี้มันเริ่มเกิดละ เริ่มเกิดละเกิดเยอะด้วย กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนโอ้ย โอ้ย เห็นอะไรไหมเห็นอะไรตะกี้ไหม ซอมบี้วิ่งสวนไหมซอมบี้วิ่งสวนไปแล้วกู เพ่นยันปลาราบเพ่นยันปลาราบฮ่าฮ่าโย่ วู้ กูรอดแล้ว ตามหาแถวบ้านก็จบ ไม่น่าไปไกลเลยผมอะเออ บ่นไปกันว่าซอมบี้ไม่เกิดโอ้ยดีจังเลยไปไปมามันเกิดเดือนป่าละตายเลยทีนี้ โอเคครับงั้นขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าชอบกดแชร์ถ้าว่าอะไรกด subscribe ผมนะครับบ๊ายบายครับทุกคนขอบคุณที่รับชม